แย่แล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนติดช่อดอกกุหลาบนะคะ ช่อกุหลาบค่ะ ที่จะไปใช้ทำกับอุบะ เราจะใช้ดอกกุหลาบทั้งหมด เก้า ดอกนะคะ ดอกที่เก้าจะไม่ใส่ใบ
ไป ไปไปไป พอแล้ว
ดอกที่เก้าจะไม่ใส่ใบ
ไม่เอาไปไม่เอาไม่เอาไป ไป
สิ่งที่เราจะใช้คือแผ่นฟองน้ำค่ะ แผ่นฟองน้ำที่เหลือจากเราทำ หมอน เราก็จะ หยอดกาวลงไป เราใช้กาวเทียนนะคะ ดอกที่หนึ่งค่ะ ดอกที่สองก็จะติดใส่ตรงนี้ด้วย
ก่อนเรื่อง ตามของเราเนี่ยเราเนี่ยเราแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ดอกที่สอง
แย่แย่มา
เวลาติดกาวเอาใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ ใส่ตรงดอกด้วยมันจะได้ติดกัน ดอกสาม
เอาไปไปไป
และดอกที่สี่จะไม่มีใบนะคะ ดอกที่สี่ ดอกที่สี่เราจะไม่ติดใบ เพราะมันอยู่ตรงกลางระหว่างดอกที่ห้าและดอกที่หกค่ะ
กินเนี่ยแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทำมา มา
จะอยู่ตรงกลางระหว่างดอกห้าและดอกหก ดอกที่ห้า
ไม่เอา
และแล้วก็ดอกที่หกค่ะ ดอกที่หก
แย่แล้วแย่แล้ว
หกดอกจะออกมาอยู่อย่างนี้นะคะ หกดอกจะออกมาประมาณนี้ แล้วมาติดต่อกันเลยจ้า ดอกที่เจ็ดค่ะ
อืม มา
ดอกที่เจ็ด ต่อด้วยดอกที่แปดเลยค่ะ แล้วก็ดอกที่เก้าดอกสุดท้าย
เอาไปแล้วเอาไปเลยเลย
ที่เก้าดอกสุดท้าย
เลยเลยเลยฮะ
ที่เก้า จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เราจะรอให้กาวแห้งแล้วเราจะตัดอ้อมๆนะคะ ตัดให้รอบ รอให้กาวแห้งจะออกมาประมาณนี้ค่ะ
แล้ว
กาวแห้งเสร็จแล้วเราจะมาตัด ตัดให้รอบนะคะ
แล้วแล้วแล้วไป
ตัดให้รอบ
เดี๋ยวไปไหน
ค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมฟองน้ำที่จะมาใส่ข้างหลังปิดตรงนี้ไว้นะคะ เราจะตัดฟองน้ำเป็นวงรี แล้วก็ ไปเย็บลูกไม้ชนิดไหนใส่ก็ได้ค่ะ ให้เป็นประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาติดด้านหลัง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวฟังทำออกหน่อยแล้วแล้วสอง
บีบกาวใส่เลยค่ะ
สอง
กาวใส่ จับติดเลย นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้
เดี๋ยวนี้ที่เสื้อผ้าเหรอรู้เป็นไง อืมจะไปไปไป
แล้วเราก็เวลาใส่ชายมาลัยนะคะ เวลาใส่ชายมาลัย
ไม่ได้นะ
เราก็จะเอาเข็มเย็บติดตรงนี้เลยค่ะ สอดเข้าไปตรงข้างหลัง ตามแต่ที่เราต้องการ
เหนื่อยแล้วนะ
วิธีติดก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่มากไม่มาย ทำได้ทุกคน
เหนื่อยแล้วนะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามหมอนสม๊อค ชาแนลด้วยนะคะ มีเทคนิคดีๆ วิธีทำให้ทุกคนรู้ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ